แชร์ประสบการณ์จากการขายน้ำผลไม้สดแยกกากค่ะ เราจะขายขวดแบบนี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท รับเป็น pre-order สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เพื่อให้ง่ายในการจัดซื้อวัตถุดิบให้พอดีกับออเดอร์ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ใช้เครื่องแยกกากผลไม้ของ Electric ราคาน่ารักแล้วหน้าตาก็น่ารักด้วยค่ะ เราก็แค่ปอกผลไม้แล้วก็คั้นน้ำใส่ขวดค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะทุกคน ตัวเครื่องเขาจะมีแก้วมาให้สองใบ อันนึงเอาไว้ใช้รับน้ำผลไม้ อีกอันเอาไว้ใช้สำหรับรับกากของผลไม้ด้านข้าง น้ำส้มคั้นสดต้นทุนรวมขวดฝาสติกเกอร์ประมาณขวดละ สิบห้า บาทค่ะ เราขาย สี่สิบ เพราะว่าเราส่งถึงที่นะสะดวกลูกค้าด้วย น้ำแอปเปิลเราจะใช้แอปเปิลหนึ่งลูกต่อการสกัดน้ำหนึ่งขวดค่ะ ต้นทุนรวมแพ็กเกจแล้วอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท เราจะขายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ราคาทุนนี้คิดเอาไว้ให้เป็นแนวทาง ตัวราคาของผลไม้นั้นจะขึ้นลงตามฤดูกาล ดังนั้นทุกคนจะต้องคำนวณต้นทุนจากของที่เราซื้อมาเองจริงๆนะคะ ป้องกันการขาดทุนนะทุกคน มาดูสูตรยอดฮิตที่คนสั่งเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นแตงโมผสมกับสับปะรดค่ะ เปรี้ยวหวานลงตัว ใช้แตงโมกับสับปะรดเท่าๆกันเลย อันนี้ทุน ยี่สิบสาม บาท ขาย ห้าสิบ บาท เราโชคดีที่มาเจอเครื่องนี้ราคาไม่แพงเลย สกัดน้ำได้ไว คั้นน้ำได้เยอะ รสชาติดีด้วย เรามีงานประจำเราก็ซื้อของเตรียมไว้ในตอนเย็นแล้วก็ทำในตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงาน ตัวออเดอร์ก็รับจากที่ทำงานทำให้เราไม่เสียเวลาส่งมาก มีรายได้เสริมอย่างน้อยอาทิตย์ละ ห้าร้อย บาทค่ะ จะทำกินเองเราก็ว่าประหยัดดีเพราะว่าไปซื้อกินมันแพงมาก ทำขายก็ได้กำไรแล้วว่า win-win กดสั่งเครื่องแยกกากผลไม้ราคาน่ารักพิกัดอยู่ตะกร้าเหลืองมุมด้านล่างซ้ายมือ ของเขาหมดไวมาก ให้รีบกดสั่งเลยนะทุกคน